สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชม วัดดอยแท่นพระผาหลวงนะครับ อยู่ที่ตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับทุกคน พระประธานที่นี่นะครับ ทุกคนเมื่อเราเดินเข้า ทางประตูนะครับ จะพบว่าพระประธานนั่งหันหลังให้เรานะ โบสถ์ตั้งอยู่หลังก้อนหินหรือแท่นพระนะทุกคนนี่หลังก้อนหินหรือว่าแท่นพระตรงนั้น ว้าว อันนี้คือ หยกก้อนหยกนะทุกคน มีมูลค่า 10 ล้านบาท นี่คือก้อนหยก มูลค่า 10 ล้านบาทโอ้ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมพระอุโบสถก่อนนะครับ เรามาดูจุดเด่นจุดไฮไลท์ของวัดนี้แล้วก็อุโบสถแห่งนี้กัน นี่ข้างหน้าก็จะมีสิงห์นรสิงห์ เหมือนกับหมูอ่ะ สองตัวนะ คือพระอุโบสถนี้นะครับ ทุกคนมีความเก่าแก่ มากกว่า100 ปีนะครับ100 ถึง 200 ปี นานมาก พระอุโบสถทั้งหลังนะครับ ทุกคนไม่ได้ใช้ตะปูนะครับในการตอก แต่ใช้ไม้ตอกแทนนะครับ ทุกคนไม้ที่เป็นลิ่ม ประมาณนี้นะไม้ที่เป็นลิ่มยึดโครงสร้างเอาไว้นะครับ โบสถ์ตั้งอยู่หลังก้อนหินหรือแท่นพระนะครับ ข้างหน้าพระนี้นะครับจะเป็นแท่นหินหรือแท่นพระ นี่คือพระหันหลัง พระปิ่นหลังต่ำนะทุกคนเป็นภาษาเหนือนะครับ ซึ่งแปลว่าพระนั่งหันหลังนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมให้ดู ด้านหลังของพระท่านชัดๆนะ นี่สีเหลืองทองอร่ามมาก ชื่อพระทันใจนะครับ ทุกคน จะมีอยู่ทั้งหมด4รูปด้วยกันนะ หลักๆคือองค์ใหญ่นะครับหลวงพ่อทันใจพระทันใจ นี่โครงสร้างที่ว่าไม่ได้ใช้ตะปูนะครับ เป็นลิ่มแบบเนี้ย เป็นลิ่มใช้ไม้ลิ่มแบบนี้ยึดทั้งหลัง น่าจะสมัยก่อนน่าจะไม่มีตะปูนะทุกคน ด้านนี้ก็เป็นภาพวาดพระพุทธเจ้านะครับ ส่วนในตู้กระจกนี้ก็จะมีพวก พระเก่า พระที่แกะสลักแล้วก็เป็นทองเหลืองด้วยนะครับ หล่อด้วยทองเหลืองนะ นี่น่าจะเป็นแบบพระเป็นพิมพ์ไม้นะครับทุกคน เครื่องรางเก่าอยู่ด้านล่างนะครับ เก็บสะสมไว้ในตู้อย่างดีล็อกไว้อย่างดีนะครับ สวยมาก เดี๋ยวผมจะพาไปชมด้านหน้ากันนะ ด้านหลังพระอุโบสถแต่เป็นด้านหน้าพระนะครับผม นี่คือแท่นพระนะ แท่นพระตรงนี้ก้อนหินตรงนี้ พร้อมแล้วมาชมด้านหน้ากันทุกคน นี่หลวงพ่อทันใจ ด้านหลังพระอุโบสถแต่เป็นข้างหน้าพระนะครับ วิจิตรงดงามมาก เหมือนกับท่านยิ้มว่ะอมยิ้มนิดๆนะครับผม ยิ้มคอยต้อนรับนักท่องเที่ยว ว้าว แนะนำให้มาเที่ยวนะครับ ใครมา อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะทุกคน
ปันบุรี สตาร์ทเลย
ด้านข้าง ไป สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ชมมากๆที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับผม